ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ ค่ะมาถึงป่ายางป่าเห็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็ด เห็ดนะคะนี่ค่ะเห็ดชนิดนี้นะคะ เห็ดชนิดนี้ ค่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแม่บุญถิ่นนะคะตอนนี้ค่ะ ค่ะกำลังหาเห็ดอยู่นะคะ ค่ะนี่ค่ะ จุ่มๆแบบนี้จะเรียกว่าเห็ดตะไคร้นะคะถ้าจุ่มๆแบบนี้ ค่ะเห็ดตะไคร้ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะถ้าเป็นเห็ดแบบนี้ชนิดนี้นะคะนี่ค่ะ กินไม่ได้นะคะเห็ดชนิดนี้นะคะนี่เป็นแบบนี้ กินไม่ได้นะคะเขาจะเรียกว่าเห็ดยางนะคะนี่ก็เป็นยางยางออกแบบนี้นะคะ ค่ะเซียนหาเห็ดนะคะเราจะไม่เอานะคะแบบนี้นะคะ มันเป็นเห็ดยางนะคะตอนนี้เห็ดยางนะคะ ถึงจะเป็นน้อยๆแบบนี้ก็เราก็รู้นะคะนี่ค่ะ ชาวบ้านเรานะคะไม่กินนะคะเห็ดชนิดนี้ค่ะ กลัวมันจะเบื่อนะคะค่ะไม่มีไม่มีหอยไม่มีอะไรมากินเลยนะคะถ้าเห็ดกินไม่ได้นะคะนี่ค่ะเราก็จะไม่เอานะคะแบบนี้ ค่ะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังเดินไปนะคะเดินไปหาเห็ดนะคะ ค่ะ แม่บุญถิ่นจะรู้เลยนะคะถ้าเห็ดกินไม่ได้นะคะแม่บุญถิ่นรู้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็กินไม่ได้นะคะ แบบนี้ก็กินไม่ได้นะคะเห็ดค่ะ ค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะ เห็ดที่กินไม่ได้นะคะมันจะดอกสวยงามนะคะไม่มีอะไรมาเกาะแกะนะคะ กินไม่ได้นะคะชนิดนี้ก็กินไม่ได้นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ กินไม่ได้นะคะค่ะ กินไม่ได้นะคะแบบนี้ถ้าจะกินก็ต้องกิน เห็ดแบบนี้ค่ะ ค่ะ กินไม่ได้นะคะ แม่บุญถิ่นรู้นะคะว่าเห็ด เห็ดนี่คะมันมีหลายชนิดนะคะ ค่ะเห็ดมีหลายชนิดแต่ เห็ดกินได้เห็ดกินไม่ได้เราก็รู้นะคะเพราะว่าเราเคย เคยไปหาเห็ดนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ต้นไม้ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ ยังไม่เห็นสักกระดอกเลยนะคะเห็ดที่ ว่าแดงก่อนะคะแดงร่มก่อ ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่เจอเลยนะคะ ถ้าเห็ดกินได้แม่บุญถิ่นก็จะรู้เลยนะคะเห็ดกินได้ ค่ะ
เห็นเฮ็ดเขาไม่ยังไม่เห็นเขาเห็นนั่นนะเฮ็ดเลยนะ น้ำนมบ่นั่น
ไปดูกันนะคะเห็ดอะไร ค่ะ
เฮ็ดเชื้อทางไหนเนี่ยนะขาวๆนะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
โอ้เฮ็ดที่เบอร์นี่นะ
นี่ค่ะเจอแล้วนะคะเจอแล้วค่ะ นี่นะคะดอกแบบนี้นะคะนี่จะเป็น
อ่าเฮ็ดที่เหลือขาว
กินได้นะคะเห็ดชนิดนี้ค่ะกินได้แม่บุญถิ่นเคยกินนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็ดน้ำนมนะคะนี่ค่ะจะมีน้ำนมออกแบบนี้นะคะ ค่ะกินได้นะคะชนิดนี้ ค่ะนี่ค่ะกินได้นะคะ เราก็จะเอานะคะ ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ ชนิดนี้นะคะออกเยอะค่ะออกเยอะ แต่ชนิดนี้นะคะ กินไม่ได้นะคะชนิดนี้กินไม่ได้ค่ะ เห็ดยางเหมือนเคยนะคะกินไม่ได้นะคะ ค่ะก็ต้องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเคย เคยหาเห็ดเราก็ต้องรู้ ว่าเห็ดไหนกินได้เห็ดไหนกินไม่ได้นะคะค่ะ แม่บุญถิ่นก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่เจอเห็ด ค่ะ ยังไม่เจอเห็ดเลยนะคะ ไม่มีเห็ดเลย หาที่ไหนนะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมี แสงแดดแล้วนะคะ เริ่มมีแสงแดดแล้ว ถึงป่าเห็ดแล้วนะคะแต่ เห็ดยังไม่มีค่ะวันนี้คงจะไม่ออกนะคะเพราะว่า เดินมาเรื่อยๆก็ยังไม่เจอเลยนะคะ ค่ะ
ผมก็ไม่ได้เฮ็ดก็เลย
ค่ะ เจอเห็ดแล้วนะคะเจอแล้ว
มันจะไม่เอาถึงป่าให้เราเลย
เห็ดอะไรเนาะ โอ้เห็ดผึ้งขมเห็ดผึ้งขมนะคะเนี่ย ค่ะ นี่นะคะนี่ค่ะเห็ดชนิดนี้นะคะเห็ดชนิดนี้ ค่ะถ้าเห็ดกินได้นะคะมันจะเป็นดอกที่ไม่สวยแบบนี้นะคะเพราะว่ามี ไข่อะไรนะคะพวกหอยพวกเต่าพวกอะไรก็จะมากินนะคะเห็ด ที่กินได้นะคะค่ะหน้าแร่นะคะ นี่เขาเรียกเห็ดหน้าแร่ค่ะ ชนิดนี้นะกินได้นะคะ กินได้ค่ะ มีหอยมีอะไรมากินแล้วครึ่งหนึ่งนะคะก็จะเอานะคะ ก็จะเอาค่ะ ค่ะ นี่นะคะค่ะ นี่ เห็ดไข่เฮ้อ อย่าเพิ่งเก็บนะเห็ดไข่ดงนะคะตอนนี้เห็ดไข่ดงค่ะ อย่าฟ้าว เห็ดไข่ดงนะคะตอนนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว แต่ยังไม่เยอะนะคะ
มันบานตัวนุ่มเลยมาได้แล้ว
เนี่ยฟ้าวแหละนะไม่มีทันได้โคตรมาเก็บดอก เพื่อนเขาเจอแล้วนะคะแม่บุญถึงก็กำลังตามไปดูนะคะ กำลังจะตามไปดูค่ะ ค่ะ เจอแล้วนะคะนี่กำลังเจอแล้วนะคะ
ก็ได้สามดอกกันละ
ค่ะ
นี่ถ้าตีนเยียบแล้ว
ดิน นี่นะคะ เห็ดเล็กๆนะคะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้ยยะโหเด้อ
ค่ะยังไม่เห็นนะคะนี่ค่ะ
อืมเก็บเอาเลยเนี่ย แล้วตัวตัวเอาตัว
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ตัวเอาตัวงามมาตัวเอาตัวเข้าตัว
ค่ะ นี่นะคะเห็ดนะคะแดงเกาะนะคะมันจะออก ถ้าไม่มีร่มเกาะมันก็จะไม่ออกนะคะเห็ดชนิดนี้นะคะ ค่ะกินได้นะคะชนิดนี้กินได้ค่ะ อ่า เจอแล้วนะคะเจอแล้วนะคะ
เจอเท่านี้แล้วมา
แดงเกาะนะคะ ค่ะ
อ๋อเฮาเฮาเฮาปลาเราเห็นเฮาเคยแนะนำมีแล้ว
ค่ะ เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ กินได้นะคะเห็ดชนิดนี้ค่ะ
มันถมออกบ่เนาะมันเนาะ
เขาเรียกว่าเห็ดแดงเกาะนะคะ
หมูคนอ้อเพื่ออ้อเพื่อเฮาสิเห็นเห็นแล้ว
แดงร่มเกาะนะคะ ค่ะ ถ้ามันไม่มี ต้นไม้นะคะแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าต้นไม้ร่มเกาะนะคะมันก็จะออก แต่ถ้าไม่มีแบบนี้นะคะ ใบเป็นแบบนี้ค่ะร่มเกาะนะคะ
ไม่เห็นเลย
มันก็จะออกนะคะ ถ้ามันออกเยอะๆนะคะเต็มดินเลยนะคะแถบนี้ก็ เจอแต่เห็ดนะคะ แต่คงไม่ออกเยอะนะคะเพราะว่าเห็นแค่ สามดอกเองนะคะ
เออย้อนจังเลย
สามดอกก็จะอิ่มนะคะ ค่ะ
มันจะบอก
เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปหาเรื่อยๆค่ะ เห็ดทำไมนะคะวันนี้ เพราะว่าฝนตกมันก็เลยยังไม่ออกนะคะเห็ดนะคะต้องแดดออก แดดออกอบอ้าวนะคะอบอ้าวแดด ก็จะมีเยอะนะคะเห็ด แต่ตอนนี้นะคะ พอเรารู้ว่าเพื่อนเขามีนะคะชาวบ้านเขาเอาลงมาเราก็เลยรีบมาดูเลยนะคะเพราะว่า อยากจะมาดูให้เห็นกับตาเลยนะคะ
มันระบบก็รู้ว่าทางนะ
ก็คงจะ ยังไม่ได้เจออีกเลยนะคะก็อยากจะเจอนะคะแต่ก็เดินไปเรื่อยๆอีกนะคะ
น้าบอกว่าไม่บ้าง
บางที บางทีจะมี ค่ะ
เนี่ยมันสุดระบบ
วิธีเอาเห็ดนะคะก็แบบนี้นะคะแม่บุญถิ่นก็เคยรู้จักเพราะว่าเคยกินนะคะเคยกินแต่เห็ด ถ้าเห็ดเบื่อนะคะเราจะรู้นะคะถ้าไปหาเห็ดละโงกเราก็จะรู้ว่า อันไหนเห็ดละโงกอันไหนไม่ใช่นะคะ มันก็จะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าคนไม่รู้จักนะคะ เอาทุกอย่างเลยนะคะ พอเอามาถึงบ้าน เลือกออกแล้วก็ เห็ดกินได้ น้อยเดียวเองนะคะ เห็ดกินไม่ได้ตั้งเยอะค่ะ เพราะว่าคนเข้าไปก่อนเขารู้เขาไม่เอานะคะถ้าไม่เป็นตะกินนะคะ ถ้าเบื่อแล้วเขาก็จะไม่เอาค่ะ ค่ะ หาไปเรื่อยๆก็ยังไม่เห็นเลย
มันระบอกก็ฮะนะ
ไม่รู้เลยว่าจะ ค่ะ
ต้นนั้นต้นแรก
เดินไปเรื่อยๆนะคะก็ ไม่รู้ว่าจะ
นั่นเหมือนระบบก่อน
มีอีกหรือเปล่า มีแล้วนะคะ มีแล้วค่ะ ก็จะพอกินอยู่นะคะ ค่ะก็ใส่กับเห็ดโคนอีกค่ะ ใส่กับเห็ดโคนอีกก็จะพอกินนะคะ เอาไปปิ้งป่นนะคะ ชนิดนี้ปิ้งป่น ค่ะ ฝนตกมันก็เลยไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ฝนตก แต่ก็กินได้ กินได้นะคะ ค่ะ นี่เห็ด เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้นี่ก็ ปิ้งป่นก็อร่อยนะคะ มันจะหอมมากเลยนะคะ ปิ้งบ้านนี้หอมไปถึงท้ายบ้านค่ะ ค่ะ เห็ดโคนนะคะ เห็ดโคนมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ พอได้กินอยู่นะคะ
เพื่อเบิ่งเหลือเห็ดเท่าเห็ดที่หลายมัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ